ลมตัวเดิมมา ตัวเดิมอ่ะตัวเดิมอ่ะมัน อันเนี้ยมอเตอร์ตัวเนี้ยมันช็อตรอบมันเสียนะเราเปลี่ยน cap ไปแล้วมันก็ไม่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 แรงนะถ้าสมมุติว่าพัดลมเนี่ยพวกคอยเย็นเนี่ยมันเอื่อยเราลองเปลี่ยน cap ดูนะเผื่อมันเสื่อมบวกลบไม่เกินสองนะบวกลบไม่เกินสองสมมุติว่า cap ห้าเราไปใส่หกใส่ หกจุดห้า ใส่เจ็ดได้อยู่แต่จริงๆอ่ะ ให้ใส่บวกลบอ่ะไม่เกินนี้นะจะดีกว่าหรือใส่ตรงรุ่นจะดีกว่านะ cap นะครับนะมันจะมีสามไมโครห้าไมโครหกไมโครเจ็ดไมโครเราก็ดูตรงนี้นะค่าไมโครฟาราดของมัน ส่วนตรงนี้ มอเตอร์ตัวนี้ช็อตรอบอ่ะเราเก็บไปก่อนมันมันปกติมันหมุนไปทางนี้ใช่ไหม อ่ะเราก็ดูลูกศร หมุนตามไปนะหมุนตามไปให้มันไปทางเดียวกันนะเออดูดูลูกศร หมุนไปทางเดียวกันเพื่อมันจะช้อนลมฟู่ช้อนลมมาออกนี่แต่ถ้าเราทำกลับไปอ่ะเราเอามอเตอร์เราใส่ใส่กลับใช่ไหมแรงลมอ่ะมันจะไม่ได้เหวี่ยงกับหอยโข่ง มันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเราก็ต้องเหวี่ยงกลับนะพอเหวี่ยงกลับเสร็จปุ๊บเราใส่ประกอบให้มันดูส่วนเราเนี่ยสายไฟสายไฟอ่ะแต่ละรุ่นอ่ะมันจะต่างกันนะแต่ละรุ่นมันจะต่างกันถ้าสมมุติว่ามันยังมีแผ่นเพจอยู่ตรงเนี้ย ถ้าสมมุติอ่ะคนคนมีประสบการณ์คนทำบ่อยจะรู้ว่าเฮ้ยสายเส้นไหนสีอะไรเป็นมาตรฐานของมันเลยแหละจริงๆแล้วอ่ะ ถ้ามันมองไม่ออกเรามาดูตรงนี้เอา มาขยายดูเห็นไหม white brown ก็คือ capacitor ก็คือชุดนี้นะ capacitor ส่วนตัว black high high ก็คือพัดลม black high อ่ะถือไว้ black high ก็คือพัดลมนะพัดลมเบอร์สามนะมา high brown medium medium ก็คือสองกลางนะเบอร์กลางนะน้ำตาลนะ blue low น้ำเงินนะเป็นเบอร์หนึ่ง นะ red slow เราไม่ใช้นะเพราะเราโรงแรมเราไม่ใช้ slow อยู่แล้วมันยิ่งเบาเข้าใหญ่เราไม่ใช้นะ green yellow ground ก็คือ ground นะสาย ground นะก็พูดง่ายๆสาย ground นะอ่าแล้วทีนี้ก็คือสายขาวเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับตรงนี้มีเขียนบอกไหมตื้อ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 บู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 อ่ะไม่เป็นไรนะสายขาวปกติแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น neutral อยู่แล้วนะเป็น neutral นะจริงๆแล้วใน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 เรื่องแอร์มาตรฐานจริงๆทุกอย่างนะเบอร์หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ปกติเบอร์หนึ่งจะเอ้ยสีแดงจะเป็นเบอร์หนึ่ง อ่าสีดำจะเป็นเบอร์สามอันนี้จะเป็นเบอร์สองนะ แต่จริงๆอ่ะอันนี้เป็นมาตรฐานแอร์ปกตินะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แต่ก่อนใส่ก่อนที่เราจะไล่เพื่อความชัวร์ถ้าเราไม่มีแผ่นเพจให้ดูเราดูที่แผ่นเพจเพราะว่าอันนี้มันสลับกัน นะมันสลับกันอ่ะประมาณนี้อ่ะประกอบได้เลย